อยู่นิยอร์แล้วนะันีะก้ไปามากนาะทสมไปะรอดๆทองๆสมเนาะทผสมทุกคัที่ฝ่อยมาะทุกงที่ค่อยมานิยอร์กบางรซโมาทชุแพร่นระกูต้นเต้นใจตุ๊กตุ๊ทุกคังนเนาะไผสมเนาะถุกคนไเห็นบรรยากตอนนี้ชดรอนรมรเนาะตอนนี้อยู่นิยอร์ประมาณสองนกกลางตอนสวยนะรัฐมนตรีเนาะเซ็นโทรดีนะรัฐมนต

นี่ผู้สาวท่านผู้ชมอันนี้ถ้ากูหลังจะย,ย่ hey, างไป Times Square เรรด้อท่านผู้ชมเด้อเฮ้ยมาเฟน Times Square ไปตรงนี้ไว้ mm hmm. ทำนี่บล็อก Four blocks Four b l o c k Thank you ท่านผู้ชมมานี่ยู่มาหานะครนิวยอร์กเด,ด้อท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้คอยไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อเขาจะย่างไปนะไาทาม์สแควร์นั่นเองนะท่า,านผู้ชมเขาจะกระขายนู้นนี่นั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเด้่สาปลานี่ให้เบิ้งนี่นะมองนี่นะท่านผู้ชม เห็นดอกงมดอกไม้น่ะคนกับมานางเหรียญสาบลาบาเซเลรบแถวนี้น่ะนะพระสมณเจ้า <c oughs> มีแต่ผู้สาวงมงายท่านพระทรง าหมองนี้ก็จะเป็นอ,นอาณาผู้ใดอายากกวดควบวอมโควิดอย่างน้นอยท่านผู้ชมเนาะอันนี้ข้าวขาไห้กวดฟรีดนะท่านผู้ชมเด้อเห็นบอกข้าวว่าอา,อา่าอาคอสซูนดอลลาร์เนาะซูนดอลลาร์ก็หมายถึงว่าให้ใหอนา,าบ,บ,บอเอาเงินเนาะท่านผู้ชมเนาะ Right, you go. What's that? I, I don't know which one again. Okay. เบิ้งบรรยากาศรอบๆนะทุกคนครับ 吃米饭。